ครับวันนี้เกมผมนะครับพีคนะครับกับเกม อะไรนะ Minecraft ยิงปืน แต่แป๊บนึงนะผมขอ อันนี้อาจจะน่าเบื่อนะชมโฆษณากันก่อนเลย จะปั๊มเงินหน่อย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอ เอาลงเลยกัน จะครบแล้วครับอีกหนึ่งฉากเท่านั้น เฮ้ยเกมนี้คุ้นๆนะ คุ้นเกมนี้ คุ้นๆ โอเค30แล้ว โอเคไปอัพมาเลย โอเคเดี๋ยว เอา โอเคเดี๋ยวไปอัพหมวกเลย อัพหมวกดีไหมโอ้ใช้70เลยทีเดียว เสื้อ อันนี้ก็ใช้70แม่เจ้า ไม่เยอะนะที่ไม่ใช้แม่เอ้ย
วีโว่ค่ะ วีโว่ค่ะต้อง900
เย้
ได้ตลอดเลยเลือกเอาจะยอมเสีย900แล้ว ใช้ได้ตลอดไปหรือว่าจะยอม
โอเคไปเก็บเงินดีกว่า ตรงนี้
แล้วแบบซื้อไปปีเดียวแล้วพัง
โอเค กับปั๊มเงินมากัน อีก5 เหรียญ นี่อาจน่าเบื่อมาก
ใช้ได้แค่ปีเดียวค่ะพังค่ะพี่ ติดไหมคะพี่ ไม่อะมันเปิดอยู่นะ ลองโทรเข้าไปดู ใช่ไหมอ่ะ อ๋อใช่ ซิมก็ใช้ได้เดี๋ยวกับน้องมันน่าจะเป็นที่เครื่องมากกว่า
โอ้ ไม่เงินหมดโอเค มาถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว ถ้าอย่างนั้นเราจะไป ลุยกันเลย ขอให้เฮ้ย โทษทีที่ขอให้รอนะก็ มาเลย เราจะไปเล่นนี่เอาไม่ใช่นี่นี่ เป็นอะไรที่ผมชอบมาก
มันน่าจะล็อก
เพราะว่าถ้าเกิดใครตกนี่สุดยอด
มันสิล็อกเฉพาะที่มากับเครื่อง
ผมชอบเวลาคนตกโคตรสะใจ เดี๋ยวได้เจอเสียงหัวเราะ ผมอยากอยู่ทีมที่มันมากๆหน่อย แล้วก็โหด เย่ ฮะ โอเคครับ ดูนะครับสัญชาติเอา โอ้โหตกเลยทีเดียว โอ้โหอะไรอะไอ้เดี๋ยวก่อนอะไร โอเคคิดว่าคนอื่น เอาเรามาดูกันนะโอ้โห มันคืออะไรครับ
บอกเจ
จะมาดู creeper มาแล้วเพื่อ ฮะฮะ
สเปคเครื่องสูงมากเลย
ถอยไปนี่คือ creeper
สเปคเครื่องสูงมากเลยนะ
creeper
รับรองไม่กระตุกไม่รวน
โอเค นี่
ไม่กระตุกไม่รวนค่ะไม่มีคำว่ากระตุกหรือรวนค่ะ
เดี๋ยว ไปที่เรือมันก็จบ เอาละ รอก่อนพวก
ถ้าพี่รักษาดีๆพี่ใช้ได้ตลอดชีเลยค่ะถ้าไม่หล่น
มาละมาละ มารับ genius genius
ถ้าไม่หล่นไม่หายไปพี่ใช้ได้ตลอดชีเลยค่ะไม่รวนค่ะ
genius genius
สเปคเครื่องสูงมากค่ะพี่เพิ่มอีก900ใช้ได้ตลอด
โอ้ genius อะไรคือ genius
แต่ถ้าพี่อยากเปลี่ยนปีละครั้งพี่ก็ซื้อเครื่องอื่นได้เลยค่ะหนูมี
genius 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 โอเคยังไงแล้วก็โดน
น่ารักมากเลยค่ะ
อุ้ยไอ้เจ้านี่มัน genius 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 โอเค ถอยไปถอยไปถอยไปอุ้ยอุ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว อุ้ยไม่ โอ้โหเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม shotgun นี่มันสุดยอด ทีมแดงทีมแดงตอนนี้ทีมแดงนำอยู่
ทุกวันนี้ก็ดาวได้
เอ้ยยิงมัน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 
บอกไม่ได้
ไปยิงมัน ยิงมันยิงมันยิงมันเย่ โอเค มาดูกันเลย ยิงครับ มันรับนาทีนี้ไม่ยิงยิงยิงไม่ใช่เฮ้ย โอ้ยมันมีปืนแบบนี้ ไม่เอาเฮ้ย เราจะใช้แผนเดิม creeper มาแล้ว เมื่อกี้มันเห็นใครอยู่ตรงกระโบเอ้ย เห็นแล้วเห็นแล้ว เราจะไปอย่างน้ำเนียน สวัสดีครับ creeper มาแล้ว creeper มาแล้ว โอเค เราจะไปแล้วโอเค
ฉีกออกไปเจ็บขายที่ร้านจีนไปไหน
โอ้
ใช่ไหม
ทำไมผู้ใดอะ ผู้ใดอะ เอาไปข้างนอกเถอะ ขอเก็บก็แล้วกันเย้แต่ไม่ได้เงิน ยอดมาก โอ้เงินเงินเงิน ยังไม่ได้เงินเลย ไอ้ขอเงินให้พวก สวัสดีพวกเฮ้ย ว้า ไอ้เพื่อนเขาอยู่ด้วยนะไม่เอียเอียโย โอ้สวัสดีเพื่อน
ใช่ค่ะ
ขี่รถมา ไอ้ขายตาจิกมันอยู่เนี่ย
ถ้าพี่เอาพีซีผู้ชายมานะไม่หล่อมากก็ได้ค่ะดูได้ตลอดรับรองว่า
โอ้ ไม่
oppo ขายดีแน่นอน
มันบอกไม่เอา
โอ้ เยี่ยม
เราก็ไปด้วยกันได้ค่ะถูกต้องค่ะแต่ถ้าชะนีมารับรอง oppo
มันไกล อัพ the bombอัพ the bomb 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 อัพ the
ถูกต้อง
boomstick
ถ้าเอาผู้หญิงมารับรองว่า
เออเอา
oppo เน่าแน่นอน
เอย ยิงตอนนี้เลือดมันเหลือน้อยแล้วเอาเราไปยิงอ่ะเอา อยู่ไหนล่ะ
ส่งลายแบบมา
สวัสดีพวกขอยิงนายหน่อยอ่ะ หลบทันเหรอหลบทันเหรอ
หนูไม่ในหน้าตาค่ะหนูในตรง
หลบทันเหรอ
มาเขาตายเลยเขาจะไม่
เอาไปกินเอาไปกินเอาไปกินเลย
เธอจะมาอย่างนี้ก่อนแล้วจะรอเขาก่อนเลยฉันไม่ต้องลุก
ฮะ โอ้ยเพื่อนวันนี้
ไม่ต้องหล่อมากก็ได้ค่ะพี่หาเลยเฉพาะ
ยิงมาเลยยิงมาเลย อุ้ยจัดตาย
น้อง
แล้ว
จบปริญญาตรี
รอละ
อุ้ยหนูก็จบปริญญาตรีเหมือนกันค่ะพี่
โอเคเพื่อน
กำลังจะต่อโท
จัดการให้
50 ดีกรีค่ะ พอดีเลยได้รัฐศาสตร์การปกครองโดยตรงค่ะ
เราจะมาเป็น creeper กันเลย creeper อะไรคือ creeper ปุ้ม
ถ้าหกเครื่องเองพี่ขายจะเมื่อปะ
มาดิโอเคคือ
20 2 3 4 5 6 7 8 9ขายดีอยู่ว่าโป้สามมือ12
โอเคเราจะไประเบิดนะครับผม ไม่ต้องกระดกลิ้นด้วย
ต้นเดือน
โอเคเราจะไปอยู่ข้างบน เราจะมาดูกันเลย
หนูพูดจริงๆนะเนี่ยพี่หามานะ
ว่า เอ้ย อะไร
หาเลยผู้หญิงหาเลย
หวัดดี
สวยนะพี่
อุ้ย
สวยไม่จริงไม่ได้ขายนะคะ
ใครมันยิงใครมันยิง
ไม่มีที่อยู่คนไหนเขาก็ต้องลาออกจาก
เฮ้ยไอ้ตัวนี้มัน
เมลไปที่
ยิงครั้งเดียวจ่อเลยอะ ปืนอะไรอะสุดยอด
อันที่ซีเป็นผู้หญิงก็ได้ค่ะแต่หาผู้ชายมาสั่งเลยรอบ
แล้วขึ้นไปข้างบนนี้ เฮ้ย
หาผู้ชายมาสั่งเลยรอบนอกก็ได้ค่ะหนูขาย
ฮะ
oppo เลยค่ะ
อันนี้ไปกิน เอา
เตะออนมา
เอาคือคืนที่ร้านเงียบก็ไม่เหมือนหรอกค่ะ
ไม่จัดการเลย
ร้านขายมือถือน่ะ
ระเบิด อ้าวเจ็บ
อุ้ยอยู่ๆก็ได้เบอร์ผู้ชายมาด้วยแหละ
โทรศัพท์เขาใช้ไม่ได้ จะให้มันไปสั่งเสื้อพิเศษ
โอเคไปแล้วไปเลย
สีฟ้า
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเขาก็ใช้ให้
มาที่นี้เราเป็นวัดเจ
ฝั่งเงินติดโปโป้ฝั่งเงินติด
เฮ้ย โอ้โหมาแล้วอ่ะ เออส่งอย่างนี้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ของบ้านเขาร้องเสียงตะกี้นะ
เออ
อุ้ยน่ารักมาก เพื่อน
ใช่เบอร์พี่
เพื่อนนางอ่ะน่ารักมากเลย
โอเค
ไม่กล้าหรอก
เราจะใช้แผนเดิม
ตัวเอง ไหม ตัวเองมีปัญหา มีค่าห้องหรือเปล่า
Yeah
เนี่ย
ได้หนึ่งละได้หนึ่งละ เอ้า ให้อยากที่ไปใกล้เธอ เราก็อยากที่จะระเบิดน้ำตาเธอ
ที่เหลืออะไรวันนี้มันเกิดอะไร
ตายแล้วมันเกิดกด
ไม่ได้
โอเคพวก
วันนี้ไม่ไปบอกเพื่อนแล้วบอกว่าวันศุกร์เดี๋ยวไปหา วันนี้ไม่ได้ค่ะวันเกิดผัวใหญ่
โอ้
วันจันทร์
เพื่อนเรานี่
ทำอะไรคะพี่
เอา ไม่เพื่อนเรา ไม่ ไม่
เดี๋ยวยกเลิก
ไม่ไม่ สวัสดีเพื่อนบายบาย
หรือบ่มีน้องเสียใจ
ฝากดูแลด้วยนะ
ไม่มีน้องแล้วจะเสียใจบอกคำเดียว
เอ้ย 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 เอ้ย
พี่เจียมหนีไปนอนมัน
นั่นไงเอ้ย
บอกมันพี่ปวดหัว
ไม่อัพเดอะปั๊ม
เราก็ได้ไปชวนคุยถูก
ไม่